ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับ และก็มีท่านพลตำรวจตรีสุภลักษณ์วรรณกฤษงามนะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ได้ร่วมกันจับกุมนายธีรวัฒน์ศรีสุขนะครับ
ครับ
อายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวอำเภอศรีวิไลนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ และก็มีนางนิตยาหรือนกนะครับ ทองปัญญาอายุ
ฮะ
สามสิบหก ปี เป็นชาวอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับสองสามีภรรยาพร้อมของกลางยาบ้าในจำนวนถึง ห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ เม็ดด้วยกันนะครับและก็ยังมีรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ครับ
Honda นะครับ รุ่นคลิกสีดำสีสีดำส้มว่างั้นครับ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ หนึ่งคันหลังรับแจ้งกรีดยางเสร็จมารับยาบ้าในพื้นที่ตำบลโคกกองอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ เจ้าหน้าที่ขยายผลตามไปจับกลุ่มนายประวัติ โคตรสมบูรณ์นะครับ อายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นชาวอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ อดีตนี่เป็นพี่เขยว่างั้นนะครับ
อืม
เป็นผู้ที่สั่งการได้ขับรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุนะครับ สีดำหมายเลขทะเบียนนะครับ กจสี่สองหกสาม สกลนครเข้ามารับยาบ้ากับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ภายในทุ่งนาของตนเองนั่นแหละนะครับ
ครับ นายธีรวัฒน์เนี่ยก็สารภาพเลยนะครับบอกว่ายาบ้าจำนวนนี้เนี่ยนายประวัติซึ่งเป็นอดีตพี่เขยเนี่ยนะครับมาจ้างตนเองนะครับให้มารับยาบ้าแล้วนำไปส่งต่อที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬทำแบบนี้มาแล้วสามครั้งนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายไม่พอต่อเอ่อมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยนะครับจากการที่ไปรับจ้างกรีดยาง
อืม ครับ
ก็ถือว่าได้ค่าแรงที่น้อยนะครับเพราะว่าราคายางตกต่ำตนเองก็มีลูกถึงสามคนก็เลยตัดสินใจกับภรรยาเนี่ยมาเรียกว่ามารับจ็อบ
อืมรับจอบผิดกฎหมาย
นะฮะมาขนยาเสพติดแบบนี้นะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและเป็นผู้ใช้ผู้ก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดโดยการใช้บังคับขู่เข็นจ้างวานหรือว่ายุยงส่งเสริมนะครับหรือด้วยวิธีอื่นใดให้ผู้อื่นมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายก็มีการส่งสภ.เมืองเอ่อทางด้านของบึงกาฬเนี่ยดำเนินคดีต่อไปนะครับ